ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี CB500X นะ มาจากนครปฐมนะครับ ก็ service โช้คนะครับ service โช้ค หน้าหลัง Ohlins นะครับ ก็ใกล้เทศกาลก็มากันนะ <laughs> ไม่ใกล้เทศกาลก็ไม่ค่อยอยากจะมา ไม่รู้เป็นอะไรกัน สงสัยขาดแรงบันดาลใจเนาะ พามาดูโช้คหลังนะครับ ไม่ต้องทายไม่ต้องเดาแล้วมั่งรั่วไหมเนี่ย <laughs> ฉ่ำซะขนาดนี้ นะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนครับพาเพื่อนๆมาดูนะโช้ค CB 500X Gen 1 นะถูกใช้มาอย่าง น่าสงสารนะครับ ไม่เคย service เลยนะ ผลของการไม่ service โช้คเป็นยังไงครับ เห็นไหมฮะรอยเงาเงาข้างในเห็นไหมฮะ นี่คือความสึกหรอที่เกิดขึ้นนะครับ ถอดยากมากนะ ถอดยากมาก ออกทีหนึ่งคราวนี้น้ำมันกระจายเลยเต็มโต๊ะทำงานผมเรียบร้อย <laughs> นั่งเช็ดอยู่อีกครึ่งชั่วโมงนะฮะ อย่าใช้อย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณใช้อย่างเดียวยาวๆ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ซื้อโช้คแท้ใช้นะครับ อะไรมีชุดซ่อมมีเยอะแยะนะครับ สามารถที่จะ ซ่อมแล้วก็ให้โช้ค Ohlins ของเพื่อนๆกลับไปเป็นโช้ค Ohlins ใหม่แกะกล่องได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เรา รื้อจนหมดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ แกนมัน มีท่อทางเดินน้ำมันนะครับ เมื่อวานก่อนเจอต้นหนึ่งไม่รู้ไปซ่อมมาจากที่ร้านไหนนะฮะ เจออุปกรณ์หน้าตาแปลกๆ ไปปิดรูมันเอาไว้นะครับ เรียบร้อย แข็งเป๊กนะครับ ทุกอย่างสเปคแบบผิดหมดเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรโดนใจให้เขา ทำลายโช้ค Ohlins ขนาดนั้น มาถึง shop เราก็แก้ไขให้นะครับ แก้ไขให้จะได้ มีโช้ค Ohlins นุ่มๆไว้ใช้นะครับนี่เราทำการเป็นชุดซ่อมนะครับแล้วเดี๋ยวเราประกอบนะครับยางกันกระแทกไม่มีมานะ แล้วก็มันคงแบบเสื่อมสลายไปแล้วล่ะนะครับ ก็เปลี่ยนลูกยางทดแทนให้นะครับ ก็จะใช้ได้อีก ยาวนานเลยนะ จนกว่ามันจะ ย่อยสลายตัวเอง ถ้าพาเพื่อนๆมาดูนะนี่น้ำมันโช้คนะครับของใหม่นะครับ เทียบกับของเดิมดำปีหมดสภาพการหล่อลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้อง service นะครับ ถ้าเราไม่ service เนี่ยบอกเลยยับเยินนะสึกหรอเสียดายเลยนะครับ กดไม่ลง <laughs> หมดแรงนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมนะครับ Ohlins ตัว CB500X นะครับ HO 704 ภายในก็สึกหรอนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ทุกๆคนที่เป็นเจ้าของของ Ohlins นะครับ ก็คงไม่อยากให้โช้คตัวเองมีสภาพที่สึกหรอนะครับ ก็ อย่าละเลยนะครับ อย่าละเลย service เลเวล1มันไม่ได้แพงนะครับอย่าปล่อยให้มันชำรุดแล้วค่อยส่งมาทำทีเดียวนะฮะมันจะแย่นะ test หลังกล้องนะครับใช้2มือกดนะครับมันถึงจะลง เสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบสปริงก็ติดตั้งในรถได้เลยนะครับ CB500X นะครับ Gen 1ก็ service เรียบร้อยนะครับซ่อม เปลี่ยนอะไหล่นะซีล O-ring น้ำมัน โช้ค Ohlins นะครับ ก็ test แล้วก็นุ่มนวลนะครับปรับ rebound ได้อย่างเดียวนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งอื่นอย่าไปซนนะครับเตือนเพื่อนๆไว้นะครับด้วยความหวังดีนะครับงั้นถ้าคุณไปไขนู่นไขนี่เล่นนะรั่วนะครับเสียตังค์สนใจก็ส่งมา service กันได้นะครับใครที่ใช้เกิน 20,000 โลหรือ2 ปีมาแล้วก็ อย่านิ่งนอนใจนะครับไม่งั้นมันจะเสียหายนะครับแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้นะบางคนชอบถามนะสึกหรอพอรายงานไปว่าสึกหรอนะครับส่งการบ้านไปให้ดู ก็ถามผมว่าซ่อมอะไรได้ไหมผมก็ไม่รู้จะซ่อมยังไงเพราะว่าเนื้อมันสึกเข้าไปแล้ว
สเตฟานตาย ออเลียตาย ซีมี่รอดตาย สิ้นครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจากใจจริงสำหรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะ
ครับพาเพื่อนๆมาดูนะโช้คหน้านะครับของ CB500X นะครับเขอะมากเลยนะฮะเจ้าของเพิ่งไปทริป ทางเชียงรายมา อันนี้ก็ติดตั้งเป็นชุดสปริงนะของ Ohlins นะครับ ตรงรุ่นนะครับ พามาดูนะครับน้ำมันนะครับของ Ohlins เห็นไหมฮะ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานนะครับน้ำมันก็ยังคงสภาพ ความเป็นน้ำมันโช้คอยู่นะยังไม่ถึงขนาดเป็นขี้โคลนนะครับ
ที่เป็นกับดักลวดระเบิด
ยังรู้สึกถึงความลื่นนะครับความเหนียวอยู่แบบนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็เซตน้ำมันใหม่นะครับตามมาตรฐานนะครับไม่ต้องไปแผงสูตรเขานะครับ
มีภาพแล่นเข้ามาเหมือนเป็นอีไลสมัยเด็กภาพอีไลยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งเดวานให้ลูกน้อง
ก็เป็นโช้คที่เรา setting เรียบร้อยนะครับด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ
แม่อยู่ในนรกแค่นี้เหรอไหวแล้วตอนนี้พูดว่าแกไหมอีไลบอกทอมมี่ว่าแกไม่รู้ใช่ไหมเด็กนั่นเกิดมากับพ่อพูดเสร็จโจสายก็ทุบโต๊ะโมโหขึ้นมามากไปแล้วก็พูดว่าเย็นๆหยุดก่อนหยุดใช่มัน
ครับก็ service เรียบร้อยนะครับ โช้คหน้าโช้คหลัง นะครับสปริง
ชาลีโมโห
Ohlins นะครับ
เอมิลี่บอกว่า
โช้คหลังก็เป็นของ Ohlins นะครับตรงรุ่นนะครับ คันนี้ไม่มี กระเป๋าไม่มีปี๊บข้างนะครับก็ สปริงตัว original ตัวที่ติดโช้คมาก็สามารถที่จะ รับน้ำหนักได้
ตาของ
เพื่อนๆที่ใช้ CB500X อยู่นะก็สนใจก็แวะมา service ได้นะครับโช้คหลังก็ต้องมีสักวันหนึ่งนะฮะ
ตัดสาย
หรือถ้าจะให้ดีก็ถอดส่งมานะถ้าให้ผมถอดมาทิ้งรถไว้ถอดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการถอดนะครับก็เรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ CB500X นะครับ
มาก ฉัน อะไรมาก ว่าเป็นหมอดูตาฉุกเฉินแล้วกัน
ก็ เป็น Motul 7100 นะครับซื้อกับ
ฉันอยู่โรงพยาบาลเลยแม่ชวนฉันกลับไปเยี่ยมคุณหมอที่ญี่ปุ่นตลอดฉะนั้นก็เป็นอย่างนั้นนะ
ผม ไม่ได้ราคาถูกมาใน TikTok นะครับ แต่ว่าของแท้นะครับ
ฉันนวดหน้าไม่เรือเอมิลี่บอกว่าฉันทำงานไม่ได้ฉันคือเอมี่แซมบอกว่าฉันกลับ
ส่งก็ 400 แล้วนะอยู่มาขาย 200 กว่านะ คิดเอาเองนะครับว่า มันมาจากไหนนะฮะ